ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มะลิก็จะนำโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับการเจิมรถนะคะ เจิมกระเป๋านะคะ ขอให้ท่านผู้ชมได้ดูหลายๆครั้งนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภนะคะ อาจจะเป็นโชคเป็นลาภให้ท่านผู้ชมก็ได้นะคะ เพราะว่าใกล้ถึงวันแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ท่านผู้ชมก็ลองมาดูนะคะ ปู่ท่านเมตตาเจิมรถนะคะ เจิมกระเป๋านะคะ ที่เป็นอักขระยันต์นะคะ ท่านผู้ชมก็อยากจะดูเพราะว่าการเจิมอักขระยันต์โชคลาภนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ได้ลงให้ดูตลอดนะคะ แต่ว่าท่านผู้ชมก็อยากจะดูว่าอักขระยันต์ที่เจิมโชคลาภนะคะ ก่อนหน้านั้นที่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูหลายๆรอบที่ผ่านมานะคะ แล้วก็อักขระยันต์โชคลาภวันนี้จะเหมือนกันไหม จะคล้ายกันไหมนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ วันที่หนึ่งเป็นวันโชคลาภนะคะ ท่านผู้ชมได้ดูไปใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าการดูอักขระยันต์ก็ต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมากนะคะ ไม่แน่นะคะ ก็อาจจะเป็นโชคลาภ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็ไม่แน่นอนนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการมองดูโชคลาภเกี่ยวกับอักขระยันต์ของปู่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ บางคนบางท่านก็เห็นเหมือนกันนะคะ บางท่านก็เห็นไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็ที่ได้ลงคลิปให้ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางในการวิเคราะห์นะคะ ในการพิจารณาวิเคราะห์พิจารณาเท่านั้นนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็จะได้รับชมบรรยากาศการเจิมกระเป๋านะคะ หรือว่าการเจิมเกี่ยวกับอักขระยันต์โชคลาภนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาไปด้วยกันนะคะ แต่วันนี้นะคะที่ได้ถามผู้ที่ได้มาเจิมกระเป๋ากับปู่นะคะ บางท่านก็เห็นเหมือนกันนะคะ บางท่านก็เห็นไม่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนานะคะ เพราะว่าปู่ท่านก็เคยบอกแล้วว่าคนมีดวงนะคะ คนมีบุญวาสนานะคะ ก็จะได้มาเองนะคะสำหรับโชคลาภนะคะ ก็จะได้เองนะคะ จะฝันได้เอง จะรู้เอง จะเห็นเองประมาณนี้นะคะ ถ้าจะมีโชคยังไงก็ต้องมีนะคะ แต่ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับการ โชคลาภนะคะ สำหรับการสัมภาษณ์ญาติธรรมที่มาทำบุญกับปู่ท่านนะคะ ที่ได้สัมภาษณ์คนที่มาเจิมกระเป๋าเจิม อักขระยันต์โชคลาภกับปู่ท่านนะคะ ก็เห็นในกระเป๋าหลากหลายตัวนะคะ ท่านผู้ชมคะ จะเห็นเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ ก็ฟัง ฟังไปดูไปนะคะ ถ้าชอบก็เอาไม่ชอบก็ไม่เอานะคะ วันนี้ ก็ได้โชคลาภมาฝากแล้วนะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ฟังนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมร่ำรวยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับท่านที่มากราบปู่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ที่มาถวายน้ำดื่มนะคะ มาถวายปัจจัยร่วมสร้างวัดนะคะ กับปู่นะคะ หรือว่ามาทำบุญ ทุกๆบุญที่ได้มาทำในวันนี้ก็ขอ อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ มารีก็ขอพรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีโชคลาภตลอดปีตลอดไปนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะมารีก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ
เบิ่งเบิ่งตัวมันเด้อ
มาดูอักขระยันต์กระเป๋าตังนะคะ ที่ปู่ท่านเจิมวันนี้นะคะ วันที่สามสิบเอ็ด
มันว่าตัวอิหยังล่ะเนาะ
ตุลาคมนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดู เป็นแนวทางนะคะ เผื่อท่านผู้ชมอาจจะมีโชคลาภนะคะ ในงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ เจ้าของกระเป๋าสตางค์ดูหรือยังคะ ให้คุณพี่ดูให้หนูก็ได้ เพราะว่าเป็นกระเป๋าตังค์ของพี่ อาจจะเป็นโชคของพี่นะคะ
มาเบิ่งแม่เจ้าหันตัวใดเห็นตัวใดดี
แต่ดูว่ามันมี เห็นอักขระยันต์นะคะ เป็น
ออกมาแต่
โชคลาภตัวไหนนะคะก็
ออกมาพี่น่ะ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวให้คุณพี่ดูให้เนาะ นะคะ ให้ให้คุณพี่ที่เป็นเจ้าของกระเป๋าสตางค์นะคะ ท่านผู้ชมคะ ได้ชมอักขระยันต์ให้ดู ได้ดูอักขระยันต์
เห็นหนึ่งแปดนะคะ ตรงนี้หนึ่งแปดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สองห้า แล้วก็เจ็ดเก้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณพี่ที่เป็นเจ้าของกระเป๋าสตางค์นะคะ บอกว่าเห็นอักขระยันต์นะคะ เป็นหนึ่งแปดเนาะ แล้วก็อะไรบ้างนะคะ
สองห้า
สองห้านะคะ
เจ็ดเก้าค่ะ
แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ ท่านผู้ชมคะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกใบหนึ่งนะคะ
เห็นแต่ลำเห็นแต่ลำมื้อนี้แหละเนาะ
คุณพ่อเป็นเจ้าของกระเป๋าตังค์เองไหมคะ เดี๋ยวจะให้ท่านที่เป็นเจ้าของกระเป๋าสตางค์นะคะ เป็นคนที่ตีอักขระยันต์ให้นะคะ
นั่ง
อ่า เห็นเป็นตัวไหนพ่อก็ดูแล้วก็บอกท่านผู้ชมให้หน่อยนะคะ
นั่งลงเลยแม่โชว์เลยแม่
นั่งลงเลย
จ้ะ อ่า เดี๋ยวเราชมไปพร้อมกันก็ได้ค่ะพ่อ
โชว์ได้เนาะว่าซั่น อืม
ตัวใดล่ะ
อ่า อย่างนี้เนาะ
เจ้าเบิ่งเอาแล้วนะ
เห็นเป็นตัวอย่างก็เว้าออกมา
ใส่แว่นตาดู
อ่าโทษด้วยค่ะแม่
อืม แปดหกนี่เด้
จ้ะจ้ะ
อืมผู้นี้เห็นแปดหกบ่ผู้นี้
ค่ะ
แปดหกแปดเก้าเก้าแปดนี่บ่เนี่ย
แปดหก
คือบ่มีสิบแปดนะเจ้า
แปดหกแปดเก้า เก้าแปด
เลขหนึ่งก็ได้อยู่
เลขหนึ่งก็ได้นะคะ
เออ
ค่ะ ก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมชมด้วยนะคะ
หกแปดนะ หกแปด
หกแปดนะคะ
อืม
หนึ่งแปดแล้วเอาล่ำดิ
เออหนึ่งแปดก็ได้
อืม หนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปด
ค่ะ
อืม
หนึ่งแปด สองห้าก็ชัดเจนอยู่นะคะพ่อเนาะ
อ่า เออสองห้า
ตัวเลขอาราบิกตรงกลางนะพ่อเนาะ
ครับครับ
จ้ะขอให้โชคดีเด้อพ่อเด้อ
ก็ตีเลขสาม
ครับครับ
ขอให้เจ้าของกระเป๋าโชคดี
ตัวพอได้งวดนะ
ครับผม
บอกพ่อมีโชคกับปู่กี่งวดแล้วนี่
เพิ่นถือเลขสามตัวพอได้งวดนะ
มีอันสามตัวเท่านั้นแล้ว
บ่ถูกสามตัวเลยบ่
ตี ตั้งแต่อัน
โอ้ยขอให้เฮงเฮงเด้อพ่อเด้อ
เพิ่นตีเอาเป็นนะ เก้าอัน
จ้ะขอบคุณมากนะคะพ่อ
หนึ่ง
ครับ
ขอให้เฮงๆนะคะ
สามเก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่งเนาะ อืมเก้าหนึ่ง
บ่คะสามเก้าหนึ่งเพิ่นถือบ่
จ้า
สามเก้าหนึ่ง
อ๋อ
เออแม่แล้วเจ้าเจ้าตีเป็นหัน
สามตัวเลยบ่คะ
เออ
ตอนนั้น
โอ้งวดนี้ก็ขอให้เฮงเฮงอีกนะพ่อเด้อ
ครับผมครับ
จ้า
ว่า ยิงอยู่แล้วเปิดดวงเลย
<laughs> เฮงทุกคนค่ะเพราะว่าวันวันนี้มาเปิดดวงแล้วนะคะ
เปิดดวงแล้วยิงอยู่แล้ว
ค่ะพ่อ
เราหูจักแล้ว อายุเท่ากันเนาะ
เข้ากล้องแล้วมัน
ค่ะอันนี้ก็อีกใบหนึ่งนะคะ
นี่บอก
เดี๋ยวจะให้ คุณแม่เนาะที่เป็นเจ้าของนะคะเป็นคนตีอักขระยันต์ให้ท่านผู้ชมนักด้วยนะคะ คุณแม่เห็นเป็นตัวไหนก็เดี๋ยวตีเป็นโชคลาภให้ท่านผู้ชม ได้ มีโชคไปด้วยกันนะคะ
สองห้าค่ะ สองห้า
จ้ะ
สองห้า
สองห้านะคะคุณแม่
ศูนย์สี่เก้าบ่แสดงหรือหยัง
ศูนย์สี่เก้าคะ
แม่นบ่
อ๋อ
ศูนย์สี่เก้าค่ะ
จ้ะ ก็หลายคนหลายท่านก็อาจจะเห็นต่างกันเนาะ ก็ขอให้มีโชคนะคะแม่
สาธุค่ะ
ค่ะให้มีโชคในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้เนาะ
ค่ะ
ก็ คงเป็นพรุ่งนี้นะแม่เนาะ นะคะให้มีโชคนะคะจะได้มากราบปู่อีกนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็รอชมนะคะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ปู่ท่านก็กำลังทยอยเจิมอยู่นะคะ เดี๋ยวมารีก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมหลายๆใบนะคะว่า อ่า อาจจะเห็นเป็นใบใดใบหนึ่งที่เป็นโชคลาภให้ท่านผู้ชมก็ได้นะคะ หรือว่า เจ้าของกระเป๋าสตางค์เองนะคะ ก็อาจจะตีเป็นโชคลาภให้ท่านผู้ชมนะคะ ให้ดูเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะท่านผู้ชมคะ
จะถ่ายนะ
อ่ะ เดี๋ยวขอดูของคุณแม่หน่อยนะคะ
อ่า
จ้า แม่มีโชคกับปู่ไหม
มีค่ะเคยมี
ค่ะ
แต่แต่มาหาเจอรถ
อ๋อ ค่ะ ครั้งนี้เห็นเป็นตัวไหนคะแม่
ยังบ่ทันได้เบิ่งเลย
อ่ะ ให้แม่ดูก่อนก็ได้ เดี๋ยวดูไปพร้อมกับท่านผู้ชมเนาะ
รู้ว่าตัวใด เจ็ดเก้า
อ่าเจ็ดเก้านะคะ
นะตัวหนึ่งเนาะ เจ็ดเก้าหนึ่งแปด
หนึ่งแปดดิ
สองห้า
อืม ค่ะ
นะคะ
โชคดีนะแม่เด้อ ขอให้โชคดีและได้โชคนะคะ
จ้าโชคดีกัน
<laughs> ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ อ่า แม่ดูหรือยังคะ เดี๋ยวดู ดูพร้อมกับท่านผู้ชมก็ได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่ตีให้หน่อย เอาที่คุณแม่เห็นนะคะ เห็นเป็นตัวไหนก็ พูดได้เลยเนาะ
เห็นเก้า
ฮะ
เห็นเก้า
เห็นเก้าปะคะ
ค่ะ
แต่หนูก็หนูจะเห็นตรงนี้เนาะ ในส่วนของหนู สองกับห้านะคะ หนูเห็น
สองห้า
ค่ะ
เห็นสี่เห็นเก้า
เห็นสี่เห็นเก้านะคะ ขอให้แม่มีโชคนะคะ คุณแม่คะ อ่า ก็จะให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบหลายๆใบนะคะ ดูเปรียบเทียบกันนะคะ แล้วก็ว่าท่านผู้ชมจะเห็นเป็นตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชมที่เห็นกระเป๋าโชคลาภนะคะ ก็ขอให้ท่านมีโชคลาภใหญ่นะคะ ในงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนวันพรุ่งนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็อีกใบหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เจ้าของกระเป๋าสตางค์เห็นเป็นตัวไหนคะ
หนึ่งแปด หนึ่งแปด ก็สองห้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ค่ะ แต่มะลิเห็นเป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ เป็นตัวเลขห้าไทยนะคะ สองข้างนี้นะคะ
อืมสองห้า
ค่ะ ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ชมหลายๆใบเนาะ เปรียบเทียบกันเนาะแม่เนาะ <laughs> จ้ะ ขอบคุณมากนะคะ จ้ะ
คันที่เจิมต้องเอาคันหาเด้ ก็แล้วแต่แต่แล้วก็ได้แล้วแต่สิใส่ เจ็ดเก้าข้อยก็ถือบัดนี้งวดรุ่นมาอีกผัวก็ว่าข้างหนึ่งเจิมบ่อันบ่เบิดอยากให้ปู่เจิมให้อีกปู่ก็ไปเจิมอีกแล้วก็ตีแปดสามแล้วก็ถืออีก บัดนี้งวดรุ่นมาอีกข้อยก็นำทะเบียนรถป้ายแดงข้อยก็ห้าเก้าก็ถืออีก เออจอดเจิมทั้งสองคัน มาใดผัวก็อยากเจิมนำ ปู่แล้วขึ้นนั่งนำอะนะก็เลยแบบเฮงอยู่ รถ
ค่ะท่านผู้ชมคะมารีก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูอักขระยันต์นะคะ ที่ปู่เจิมใส่รถนะคะ ของญาติธรรมที่มาทำพิธีวันนี้นะคะ ทะเบียนรถอะไรนะคะพ่อ
ทะเบียนยังรับ
แปดหกแปดสี่
ทะเบียนนั่นก่อน
แปดหกแปดสี่
ค่ะ ทะเบียนรถคันนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ
แปดหกแปดสี่
แปดหกแปดสี่นะคะ
ทะเบียนมาจากอากาศมานี่
ก็ให้คุณผู้ชมได้ รับชมอักขระยันต์ใกล้ๆนะคะ ก็ ถ้าลักษณะก็จะคล้ายๆกับกระเป๋าที่ปู่เจิมวันนี้เนาะ
เออกระเป๋าเจ้าของรถนั่นล่ะ
นะคะ มาริก็ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเอานะคะ เป็นโชคลาภนะคะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ท่านผู้ชมคะ พ่อเจ้าของรถเห็นเป็นตัวไหนบ้างคะ สงสัยจะเฮงนะพ่อเนาะ
ยิ่งเลย
ตรงกันทั้งกระเป๋าแล้วก็
กระเป๋ากับอันนี้
อักขระยันต์รถนะคะ ท่านผู้ชมคะ สองห้าเหมือนเดิมแล้วพ่อเนาะ
ตัวก็สองห้าเหมือนเดิมแล้ว
ตัวนี้เนาะ
สองห้า นะคะแล้วก็
ตัวนี้
นี่ห้ามักเนี่ยห้า
ค่ะ
อ่านชัด
นี่
แต่ว่าตรงนี้
ตัวนี้เลขสองตัวนี้เลขห้า
อืม
นี่สอง อันนี้ห้า
ดังนะงวดนี้
สอง ห้า
เก้า
ตัวหน้านี่เก้าตัวหน้าเก้า
เก้า
เก้าสองห้า
ดังน้องงวดนี้เนาะ
เน้นเก้าสองห้า
เน้นเก้าสองห้าอ่ะ ท่านผู้ชมก็ชมเอานะคะ
โชคโชค
ชัดเจนอยู่นะพ่อเนาะ
เออเลขล่างมักแปดหนึ่งพูดแล้วล่ะ
พ่อมากแปดหนึ่งวะเลขล่างวะ
ครับผม
โอ้ พ่อได้โชคกับปู่กี่งวดแล้วพ่อ
ได้งวดหนึ่งและสามตัวนะ
มา
นี่ก็
หมดยังไง
เก้า
ถึกสามตัว
สามเก้าหนึ่ง
อืม
หนึ่งหนึ่งสามเก้าบอกหรือสามเก้า
อืม
หนึ่ง
หนึ่งงวดเลย
สามเก้าหนึ่งบ่ทำไม
สามเก้าหนึ่ง
เออ
ได้สามเก้าหนึ่งเลย
วันนี้ก็เอาอีกได้อพ่อเด้อเพิ่นเจิมรถให้แล้ว
ได้สามตัว เอาแล้ว
<laughs> โชคดีพ่อ
เอาจัดหนักเลยงวดนี้
แต่ว่า มักตัวทรงหานมัก
มากอยู่ติ น่าจะชัดเจนอยู่เนาะ
ชัดชัดชัด
เบิดเท่านั้นแล้ว
นี่เลขสองนี่เลขห้านะ
ข้างหน้าเลขเข้าสิ
ค่ะ
นี่เก้า สอง ห้า
อ่ะโอเคจ้ะพ่อเดินทางปลอดภัยนะคะพ่อคะ
ก็แปดเก้าเดียวก็ได้
ให้ได้
แบบเดียวก็กระเป๋าเลย
จ้ะ
แปดเก้าก็มีเนาะ
อืม